โรงเรียนวัดท่าเรือ โดยการนำของดร.ปิยพัฒน์ ทองพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเรือ ได้มีการดำเนินการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based Learning ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน เป็นเทคนิคการสอนที่กระตุ้นให้ผู้เรียนทำงานร่วมกับผู้อื่น และเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ จนกระทั่งได้คำตอบที่ผู้เรียนอยากรู้หรือสงสัย สนับสนุนให้ผู้เรียนเชื่อมโยงประสบการณ์เดิมกับสิ่งที่กำลังเรียนรู้ และบูรณาการความรู้จากศาสตร์ต่างๆ กับชีวิตจริง เพื่อสังเคราะห์เป็นองค์ความรู้ของตนเองจากนามธรรมเป็นรูปธรรม ซึ่งอาจเป็นองค์ความรู้ที่เหมือนหรือต่างจากที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียน ทั้งนี้ การเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน ยังกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดสร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหา คิดวิพากษ์ และคิดรับผิดชอบต่อความสำเร็จของส่วนรวม โรงเรียนวัดท่าเรือ มีขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการ Project Base Learning ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การวางแผนโครงงาน ครูผู้สอนให้นักเรียนเข้ากลุ่มย่อย เพื่อร่วมกันวางแผนการทำโครงงาน โดยศึกษาแนวคิด ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทำโครงงาน และจัดทำเป็นข้อเสนอโครงงาน ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินโครงงาน ครูผู้สอนให้นักเรียนเริ่มดำเนินโครงงานตามที่กำหนดไว้ โดยมีการบันทึกข้อมูลในแบบรายงานตนเองที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอน โดยขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ฝึกแก้ปัญหา ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถนำกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบโครงงานมาเชื่อมโยงสู่การแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ ขั้นตอนที่ 3 การนำเสนอโครงงาน นักเรียนนำผลงานของกลุ่ม โดยนำเสนอในรูปแบบผลงาน พร้อมประกอบการพูดอธิบาย และให้นักเรียนกลุ่มอื่นๆซักถามให้ข้อคิดเห็น จากนั้นครูผู้สอนจึงให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ร่วมกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการดำเนินโครงงาน และเชื่อมโยงสิ่งที่ได้เรียนรู้กับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของรายวิชา และเนื้อหารายวิชาที่เกี่ยวข้อง ในการประเมินผลการจัดทำโครงงาน ประเมินโดยครูผู้สอนและผู้เรียน ครูผู้สอนจะประเมินผลลัพธ์การเรียนรู้ได้จากคุณภาพของแผนการดำเนินโครงงานในแต่ละขั้นตอน หรือประเมินจากทักษะและกระบวนการทำงาน ชิ้นงาน เนื้อหาความรู้ และคุณลักษณะหรือเจตคติที่นักเรียนได้รับจากการทำโครงงาน ส่วนผู้เรียนจะตรวจสอบผลการดำเนินโครงงานของกลุ่มตนเอง โดยเทียบกับกลุ่มอื่น เพื่อให้เห็นจุดเหมือน จุดต่าง เป็นข้อมูลประกอบการเรียนรู้เพิ่มเติม ทำการสะท้อนคิดการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนการสอนส่งผลให้โรงเรียนวัดท่าเรือได้รับรางวัลการสร้างสรรค์นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ทั้งในด้านผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน